อ่ะ
อ่ะล่าสุด
moment ไปดูละครเวทีนี้เป็นไวรัลหลายอย่างเลยนะคะทั้งตอนสัมภาษณ์ทั้งหลังเวทีหอมก้งหอม
ค่ะ
แก้ม
แก้ม
ก็จริงๆอุ๊ยแค่หอมแก้มเองเหรอที่เห็นกัน
เออ
มันมีมากกว่านั้นเหรอ
มีอย่างอื่นเหรอคะลูก
ไม่ก็กอดไงคะกอดแบบ
อ๋อ
แนบแน่นเหลือเกินเพราะว่าเอาจริงๆแบบ
โอ้ย
อันนี้พูดจากใจจริงเลยค่ะ ปกติย่าไม่ค่อยไม่เราไม่ค่อยชมกันเอง
อ่าอ่าอ่า
เรื่องการแสดงค่ะ เพราะว่าแบบ มันจะมีความในใจว่าอ๋ออยากทำให้ดีกว่านี้เรื่อยๆก็จะไม่ได้ชมตัวเองกันเองแบบเยอะๆ
เออเออ เออ
แต่ครั้งนี้หนูรู้สึก
มันต้องชมนะ
ภูมิใจแบบ
อืมอืม
มากมาก
เกินทุกอย่างที่คิดไว้ที่เขาจะทำได้
พี่เชื่อเพราะว่าสายตาเราออกมาก
เออมีคน
แต่
มัน
ได้ดูกันไหมคะ
ได้ดูค่ะ
ดูมีคนแซวว่าเออใช่
like มันแบบ beyond ทุกอย่างที่คิดไว้เลยค่ะ เพราะว่า
นี่คือ
เราได้ยินพี่แบร์ร้องซ้อมร้องอะค่ะ ตั้งแต่แบบต้นมกปลายมกราค่ะ
ค่ะ
จนถึงวันนี้ที่เขาไปแสดงจริงอะแบบ เสียงเขาแบบ พัฒนาขึ้นทุกวันทุกวันทุกวันจน
เออ มัน โอ้ my god ยังไงบ้าง
oh I'm so proud of him.
โอ
I'm like, oh my god, like
้
จริงๆตอนพี่จะแปลร้องเรามีการไปช่วยเขาต่อบทไหมหรือว่า
ไม่ช่วยฟังเฉยๆค่ะ เอาจริงๆอะหนูร้องหนูไปเป็นชาลีฟได้เลย
อ๋อ
เออ
ค่ะ
เอ้ยอ๋อเพราะว่าเพลงชาลีฟฟังทุกวัน
เพราะว่าได้ทุกเพลงแล้ว
ใช่
เออ
เพราะว่าร้องได้ทุกเพลงเกือบทุกเพลงแล้วไหม
ก็ได้ ก็เกือบได้เกือบทุกเพลงค่ะ
แต่เขาบอกว่าเห็น
เออ
moment หลังเวทีอะบอกว่าจริงๆอะเราอะคือมิเชลตัวจริง
เออ
ที่บ้าน
อ่ะ
ใช่
ที่บ้าน
ที่บ้านคือไม่เจอ
มิเชลที่บ้าน
ที่ว่าเป็นมิเชลตัวจริง
ตัวจริง ไปยังไงไปยังไงเขาบอกว่าอันนี้เป็น
อ่าเอายังไงอ่ะ มีคนอิจฉาไงว่า
อ๋
เออ
ญาญ่ามีชาลีฟตัวจริงที่
อ
เออเป็นของตัว
บ้าน
ยาย่า
เอง
เออ
คือตัวจริงของแบลลี่ที่
ว้า
เออ
บ้านค่ะ
แล้วอิจฉาอย่างหนึ่งคือเขาพกขนมปังก้อนที่แม่พันอกตลอดเวลาเลย
อ่ะ
เออ
Chef's kiss
เออ
อันนี้เป็นอีกหนึ่งอย่างที่รู้สึกภูมิใจใน
อันนี้เออ
เออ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 
เขามากๆเลยค่ะเพราะว่า body ดีมากเลยย่ารู้สึกว่านี่คือ
ใช่
body ที่ดีสุดของพี่แบร์เท่าที่เขาเคยปั้นมา
เออ
เคยคิดไหมว่าเสียงกล้ามหลังพี่แบร์จะเยอะขนาดนั้นคนกรีดให้อย่างเงี้ยเออ
คนกรีดแบบอืม
เอาจริงๆอะสาบานเลยค่ะ
เออ
หนูยังไม่เคยเห็นมันเยอะขนาดนี้เลยค่ะ
โอ้
เออ
ว่าด้วยแสงสีเสียง
เออเออ
อ่า
มันช่วยแบบ
โต
light ให้แบบชัดมากๆเลย
เออการันตีว่าอลังการที่สุดเคยเจอเท่าที่เคยเจอมาแล้วใช่ไหม
แต่ตอนที่แสงไม่มี
หุ่นพี่แบร์ใช่ไหมคะตอนนี้หนูรู้สึกว่าอลังการสุดแล้ว
ใช่ใช่ <laughs>
แล้วจริงๆหลายคนสงสัยว่าทำไมย่าต้องดูสองรอบ
ทำไมหนูต้องดูสองรอบ
เออ
support ค่ะ
เออ
แต่อันนี้ไม่ได้อวยนะ
เออ
ก็อวยแหละค่ะ แต่ว่ามันมาจากใจจริง
อ่า
คือทุกครั้งที่ดูอะค่ะ มันจะมีmagic อะไรที่เกิดขึ้นใหม่ในทุกๆครั้งแล้วรู้สึกว่าพี่แบร์แบบ
อ่า
เล่นแต่ละรอบไม่เหมือนกันอ่า
มันต่างกันนิดเล็ก ๆ น้อยๆตลอดเวลาค่ะ
อ่า
อ่า
แล้วแบบ หนูว่า จะน่าจะดูมากกว่าสองรอบแน่นอน
แต่
แล้ว
จริงๆในสองรอบนี้เรานั่ง
ได้กด บัตรเพิ่ม
บัตร
แถวไหน
แล้ว
ซื้อแล้ว
กดบัตรไว้แล้วโอ้
กดบัตรรอบสามแล้ว
ใช่ค่ะแต่ว่ารู้สึกว่าแบบ
เออ
ซื้อไกลเกินไปอ่ะมันหมายความว่า
อ๋อ
like แบบ in August อะค่ะซื้อ
อ่าอ่า
อ่า
ตั๋วในสิงหาเดือนสิงหา
อ๋
อ๋อ
เดี๋ยวจะไปกดใหม่ซื้อเดือนนี้
อ อ่าก็เท่ากับว่ามากกว่าสามรอบแล้วถ้าอย่างนั้นนะใช่ไหม
เออเลิศ
เดือนหน้า
นี่ต้องไปดูทุกรอบปะเนี่ยยา
เออใช่จะ
ไม่แต่
ย่า
ซื้อเดือนหน้า
เออ
เราเป็นแฟนพระเอกทำไมเราไม่ขอพระเอก
เราอยาก
อยาก
support เอ้ย
support อยากสนับสนุนเพราะว่ายังไม่ได้ซื้อตั๋วเลย
ยา
อ๋อ
ยาย่าอุสยาอยากกดบัตรเอง
ใช่
ใช่
กำลังจะบอกว่า
มี trick ในการกดไหมเพราะว่าหลายคนก็ต้องแยกกันเพื่อที่จะ
เพราะเหมือนเพราะย่าซื้อเดือนสิงหาด้วยมั้ง
อ่า
เออ
คะ
แล้วมันยังมีว่าง
อ๋อเหมือนกัน
มันยังมีใช่ค่ะเพราะว่าพาที่บ้านไปดูด้วยค่ะ
พอว่างอยู่
แล้วเดือนนี้ยังมีที่นั่งสวยๆ
อืม
ไม่รู้ยังไม่ได้ดูของเดือนนี้อ่ะ
รอยาย่าอยู่ไหม เออ
เราเลือกที่นั่งไหมว่าเออมุมนี้ได้แล้วจะไปย้ายมุม
ตอนนี้นั่งนั่งหน้าสุดมาแล้วแบบถอยหลังมาอีกหนึ่งกึก ว้าว
ไม่เป็นไร
ว้ายอะไร
ตกใจ ยาย่าตกใจ
เดี๋ยวจะแบบซื้อแบบถอยหลังอีก
อ่า
จริงๆพอ
เออเออ
วันนั้นย่าได้คุยกับพี่แก้มไหมอ่ะ
เออแก้มปุ่ม
คุยค่ะ
เขาเป็นยังไงบ้าง
เขาน่ารักมากเลยสำหรับย่าย่ารู้สึกว่าแบบพี่แก้มเขาเป็นสเปคของย่าแล้วกัน
ได้ได้
โอ
นะคะแบบ
้
like she's so แบบ she's very
อ่
เออ
beautiful ค่ะ
า
เออ
อือหือก็เลยแบบ
แต่มีคนแซว
แต่อย่างในฉาก
fangirl นิดหน่อย like
เออ
อ่าคือสมัครเลยสมัครเป็น fangirl แล้ว
ชอบมากเสียงเขาแบบ
เออ
ขนลุก
แต่มีคนบอกว่านะ
เรามีให้กำลังใจเขายังไงบ้างเพราะในฉาก love scene เขาไม่ค่อยกล้าสัมผัสตัวพี่แบร์มาก
ได้ปะ
ช่วงแรกๆรอบ
เหรอ
ใช่เรามีอนุญาต
เออ
แรกๆรอบแรก
เขามาหรือว่ายังไง
เหมือนมันไม่โดนอ่ะเหมือน
โอ้ย
มันแบบว่ามันแบบ
เขาแบบ
อ๋อโอเคค่ะ
เออ
จับไปเลย
ๆอ่า
เออ
ทำไมเสียงสูงฮะย่า
อนุญาต
จะได้เอาเป็นแบบทุกคนจะได้
เออ
โอ้ยไม่ได้มันคือการแสดงค่ะเราไม่ได้แบบ
ฟินฟิน
เออ
เออ
ไม่ได้ห่วงเป็นแฟน
ไม่ได้ห่วงแต่ห่วงเรื่องนี้ไหมว่า love scene จูบจริง55รอบ
เออ
หนูอยากจะบอกว่าหนูคูณเลขไว้แล้วด้วย
โอ้ คุณเล็กเลยด้วยเหรอ
ใช่เพราะว่า ครั้งหนึ่งมันจูบ 3 รอบ
ได้ทั้งหมดเท่าไหร่
คูณเลขว่าต้องจุบเท่าไหร่อะเหรอ
ครั้งหนึ่งมันจูบ3 รอบนะ
ได้ทั้งหมดเท่าไหร่
ก็คูณ 53ไปสิคะ
โอ
55ไป้ ร้อย
ย่าแต่ยังไม่รวมซ้อมนะ
โอ้
ไม่ซ้อมไม่นับซ้อมไม่นับ
เอาไม่นับ
เออ
ทั้งหมด150รอบไป150 จูบ
เออ
ก็คือทุกวันตอนกลับบ้านนะคะ
เออ
หนูบอกว่าลืมอะไรหรือเปล่า
เออ
เอาคืนมาเลย
ว้า
แสดงว่าต้องคืนเท่ากับที่เขาจูบเลยนะ
150
เออ
ก็เดี๋ยวไปทดเอาทีหลังได้ค่ะ
อ่า
โอ้
ไม่
หรือ
ย
ซีเรียส
ว่าต้องคูณคืนให้อีกคะคุณ
ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว ตายแล้ว
โอ้ยยังมีอีกทั้งชีวิต
โอ้
ว้าย
แต่ตอนที่ดูอะ
แต่
เออเออ
ค่ะย่ายังแบบพูดว่าแบบเอาอีกเอาอีก
โอ้
เออ
ค่ะ
ในขนาดคุณไม่ห่วงนะเนี่ย
ไม่ห่วง
ไม่หมายความว่าอยากให้เขาแบบ
เออ
เออ
เล่นอีกเอาไปเลยเต็มที่
ยา
นี่ล่ะ
เออ
ยายา
ยืนยันตรงนี้ว่าเราไม่ห่วง
ใจ
ไม่ห่วง
ไม่ห่วง
กว้าง
โอ้ no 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 มันคือการแสดงค่ะ แล้วก็ย่ารู้สึกว่าแบบ choreograph ทุกอย่างแบบแสงที่กระทบอุ้ย spoil ไม่ได้แสงที่กระทบในฉากน่ะ
อ่า
มันดูแบบ emotional มากหนูยังแบบ
สวย
สุดโรแมนติกเนาะ
yeah ใช่ค่ะมันโรแมนติกมากชอบมากอยากเอาอีก
อืม
เออแต่มีคนแซวว่าย่ากับพี่แก้มคล้ายๆกันหน้า
เออ
เหรอ
เออ
เออ
โอ้
เฮ้ย
ได้เนาะ
อ่ะใครที่ยังไม่ดูก็ฝากเชิญชวนในใคร
อ่ะ
ค่ะก็อยากให้ไปดูกันเยอะๆค่ะ
ภูมิใจสุด
มันดีมากๆมากๆจริงๆค่ะแบบรู้สึกว่าคำพูดอธิบายมันสื่อไม่ครบในความแบบว้าวของ
ๆความปัง
performance ครั้งนี้ค่ะ ก็ฝากฟ้าจรดทราย The Musical 2024 ด้วยค่ะ
โอ้โห
อ่ะถามถึง moment ที่ไปเจอกับลียองเอแดจัง
ล่าสุด คุณเลียงเ
ค่ะ
กึ
แต่
อคุณแด
ม
จังกึม
จังกึ
เป็นยัง
ค่ะ
มใน
ไงบ้าง
เขาน่ารักมากเลย
ตำนานอืม
เป็น
อ่ะ
รู้สึกเป็นยังไงไหมไปแบบนั่งใกล้กันด้วย
ไงบ้าง
ค่ะก็จริงๆ
โอ้
อยู่ด้วยกันหลายวันพอสมควรค่ะ
ใช่ใช่ใช่
ก็รู้สึกว่า เขาเป็นคนที่น่ารักมากๆ แล้วเขาเป็นคนที่take care ตลอดเวลาค่ะ
อืม
แล้วเขาถามว่าวันนี้เป็นยังไงบ้างสบายดีไหมเหนื่อยไหมแบบ
อ๋อ
you บินมาตั้งไกลแบบ you แบบ jet lag ไหมเขาแบบถามทุกวันเลยแล้ว
เออเออเออ
I felt very happy ค่ะ like it was so nice
เหมือนมันมี moment น่า รักที่เขาจับหน้าเรา
เขาจับหน้าเรา
ใช่ เขินดีค่ะ แบบหนูแบบ
<laughs> เออ
ได้คุยกับเขาแล้วมันแบบ
service พิเศษอะไรบ้างคะเขา service พิเศษ
เหมือนเขาเป็นห่วงตลอดเวลา
อืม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 
ใช่ค่ะเหมือนแบบเขาถามตลอดเวลาว่าแบบเฮ้ยแบบตอนที่ you มาเดินทางมาเป็นยังไงบ้างหนาวไหมนะเนาะอากาศมัน
เออ
drop ลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็มาถามว่าเอาแจ็คเก็ตให้ไหมอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
ว้าว
เขาดูแบบเขาดูอบอุ่นเนาะดูเอ็นดูเราอ๋อ
ใช่ค่ะอบอุ่นมากๆค่ะ
อืม
ถูกไหม
เออ
น่ารักมากๆจริงๆค่ะ สวยด้วยค่ะ
ได้ถามเขาบอกไหมว่าช่วยทำอาหารให้เกาหลีให้ญาญ่ากินหน่อยสิคะ
อืม ไม่มากิมจิกันเหรอ
เออ
เราเก็บจีโชว์
แต่เขาก็พูดเรื่องทำอาหารเกาหลีด้วยนะคะ
อ๋อ
ใช่ค่ะ
เคยได้เห็นผลงานเขามาก่อนไหม
แต่จังกึมเนาะ
ดูค่ะดูค่ะดูค่ะ เรารู้จักอาหารเกาหลีเพราะเขาเลยค่ะ
มีให้สอนท่าไหมคะ
ดาดาดา
เนี้ย
ไม่ไม่กล้าถาม
อะไรนะ
เออ
แบบนั้นนะคนมันเยอะ
เออ
<laughs>
เออแต่ก็แบบ moment น่ารักน่ารักกับเขา
ใช่ค่ะ ประทับใจมากๆเขาน่ารักมากๆจริง
เออ
เขาสวยขนาดไหนเพราะเขาอายุแบบมีอายุแล้วแต่เขา
ใช
ๆค่ะใช่
่
ยังสวย
ค่ะสวยสวยแบบ like เอาอยู่มากๆทุกลุคเลยค่ะ
เออ
เพราะว่าเราเจอกันหลาย ๆ วันจริง ๆ ค่ะ แล้วก็
อืม
เสื้อผ้าหน้าผมเปลี่ยนทุกวันแต่เขายังสวยมาก
อ่า
เห็นใกล้ๆแล้วหน้าเด็กมากเลยนะหน้าเด็กอ่ะ หน้าเด็ก อ่า
จากตาเนื้อเนาะได้เห็นพิสูจน์ไปแล้วความสวยจริง
ตาเหนือ
สวยจริงค่ะ
เอ้ย
พิสูจน์ด้วยตาเนื้อแล้วเนาะ
พิสูจน์แล้ว
รู้สึกด้วยตาเนื้อสวยจริง
เออ
เออ
โอเค
โอเค
โอ
ขอบคุณคุณ
ค่ะ
เค
ย่า
ขอบคุณ
ขอบคุณค่ะย
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ากลับมาเป็นคนเดิมแล้วค่ะ
นะพี่ตัวก็ถ่ายรูป
อ่ะให้ถอยหลังไหนไม่
ยังไม่
ยายาต้องนี้หน่อยจ้า
อ่านครับ
ยายายาทำท่าดีใจหน่อย
ไปไหนต่อ
ไปงานมิวเซียมสยามก่อน
น้องน้องน้องคนนั้นอารมณ์หน่อยค่ะ
เนาะ
โอ้ยค่ะขอโทษนะคะ
อุ๊ยระวังระวังคุณพี่เขา
ได้เป็นอู่ในเรื่อง
เป็นงานบ้าน
เรียกตรงนี้นะคะ
อ๋อ
ตัวไม้หาย
เรียกตรงนี้ค่ะ
อันไหนคุณพี่
วันก่อน อ่านสัมภาษณ์พี่แบร์ไงอ่านบอกว่าแอนอยากเป็น
DJI เป็นแบบเนี้ย
เดี๋ยวนะ
มิเชลพี่แบร์บอกว่าเป็นอูฐ
อยากเป็นมิเชล
ไม่มีในเรื่อง
เพราะเมื่อกี้พี่ยกไม้ออกแล้วแบบมีน้อง
ดูมันไม่เห็นอู่เลย
อยากเป็นมิเชลแต่เป็นไม่ได้นะ
ยื่นออกแต่ว่าไม่รู้ไปอยู่ตรงไหน